ในไม่กี่เดือนมานี้ข้าได้ทราบข่าวมาว่ายังมีพวกปีศาจหลงเหลืออยู่
อ๋อ ปีศาจนี่เอง
ใช่
นั่นสินะ
น่าจะเป็น อาจจะเกิดปัญหาหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
พวกปีศาจมันก็เหมือนแมลงสาบนั่นแหละ มีแค่หนึ่งตัว มันก็มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว
อ่าแล้วท่านคิดว่าไงล่ะกับเจ้าเมืองทะเลทรายกับ
หืม
ที่ชีวิตลงไปแล้วน่ะ
เจ้าเมืองจีนน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
เจ้าเผลอพูดเจ้าเมืองทะเลทรายนะ หรือว่าเจ้าอยากให้ข้าตายเหรอ
แหม
ข้าคิดว่า
ท่านก็รู้จักข้า
เจ้าเมืองจีนล่มสลายไปก็ยังคงปกติดี เพราะว่าข้าไม่ได้ทำการค้ากับเมืองจีนเลยแม้แต่นิดเดียว
แน่นอนก็นะต้นเหตุส่วนใหญ่ก็จะมีพวกปีศาจที่เข้ามาแอบแฝงอยู่ในตัวเมืองแล้วก็การกบฏซึ่งเมืองข้าก็ได้รับปีศาจเหมือนกันแต่อย่างน้อยข้าก็ยังไม่ตาย
ข้าเพิ่ง ข้าเพิ่งเผชิญหน้ากับเจ้าปีศาจมา เจ้าเห็นไหมว่าข้าบาดเจ็บแค่ไหน
ฮะปีศาจเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วปีศาจที่ท่านเจอมา
มันมี ลักษณะผมสีดำใส่ชุดสักอย่าง
ราศี
ข้าจำตาไม่ได้ ตอนนั้นมันมีแค่ไฟ แล้วก็ไฟ และไฟ
ทำไมเจ้าไปเจอปีศาจได้ล่ะหรือว่าปีศาจนั่นก็บุกมาที่เมืองของเจ้า
ไม่หรอก ข้าไปเจอระหว่างเดินทางกลับน่ะ
หรือว่าไม่ใช่ เดินทาง
อ๋อ ข้าเดินทางไปล่ามังกรน่ะ ไม่มีอะไรมากหรอก
แล้วเจ้าได้สิ่งที่เจ้าต้องการมาหรือเปล่าล่ะ
ก็ต้องได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ข้าอยากฟังการเดินทางของท่านจังเลย
ข้าก็แค่ไปเจอประตูมิติมังกร แล้วก็ออกมา แล้วก็เข้าไป แล้วก็ออกมา แค่นั้น เจ้าจะเอาอะไรมากหรือเปล่าหึ
ประตูมิติมังกรเหรอ เอาเถอะ ข้าไม่มีอะไรมากหรอก แต่
อืม
ข่าวสารมาว่า เมืองจีนล่มเพราะการกบฏภายใน
อืม ระหว่างที่ข้าไม่อยู่เหรอ
แน่นอน ระหว่างที่ท่าน กำลังไปล่ามังกร
อย่างนี้นี่เอง แล้ว
อืม
เรื่องการกบฏนี่ ผู้กระทำหนีเหรอ หรือเป็นปีศาจ ที่แฝงตัวอยู่
ข้า ไม่แน่ใจ เพราะว่าข้าก็ไม่รู้ข่าวสารอะไรกับทางนั้น
อืม
ข้าแค่ได้ยินมาน่ะ
เอาเถอะ แต่ยังไงเมืองจีนก็ล่มไปแล้ว แล้วพวกเราก็ไม่ได้ทำการค้าขายอะไรด้วยสิ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่เราต้องพูดถึงไม่ใช่เรื่องปีศาจหรือว่ามังกรหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งหรอกเหรอ
เรื่องปีศาจ เหรอ ข้าไม่มั่นใจว่าตอนนี้ยังมีพวกปีศาจหลงเหลืออยู่บนโลกเรา มากมายแค่ไหน
โต๊ะประชุมนี้มีแค่ข้ากับเจ้าหรือไง
อืม
เจ้าคิดว่าไงล่ะ
เอ้ย สิ่งที่พวกท่านพูดกันเนี่ย พวกท่านเจออะไรกันมาบ้างเนี่ยปีศาจบ้างมังกรบ้าง แต่ละอย่างที่เกิด เมืองจีนก็หายไป ข้าไม่รู้จะทำยังไงก่อนเลย
ฮะ
ข้ามาในนามตัวแทน ประชุมนี้เพื่ออะไรเหรอท่าน
ก็เมืองพวกเจ้านี่มันสงบนี่เนาะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยนี่นา
ไม่ใช่สิท่าน ไม่ได้มีปัญหาภายในสักหน่อย แล้ว แบบนี้ก็เหลือแค่สามอาณาจักรนะสิ
อ้อ น่าจะเป็น สอง
เอ๊ะ
สอง
ไม่ใช่ว่ามีอาณาจักร นั่นด้วยเหรอ
อ้อ นั่นสิ
อ๋อ
วาเรนตัวนั้นหายไปไหนกันนะ
นั่นน่ะสิ
อะไร
เอ๊ะหรือว่าอาณาจักรวอร์เดนล่มแล้วหรอ
ไม่ใช่
หรือเปล่านะ
ข้าว่าไม่น่าล่มง่ายขนาดนั้นน่ะ
อะ
เจ้าฝ่ายความว่าไง ใครอยู่
เออเจ้าโผล่มาจากไหนเนี่ย
อ้าว ก็ตามปกติของวาเดนนี่
งั้นเหรอ เออข้านึกว่าล่มไปแล้วซะอีกมาช้านะเจ้าเนี่ย
ข้ามาตั้งนานแล้วนะ ข้าแค่มาดูที่ไม่ขึ้นมาเฉย
เป็นพวกสกปรกที่อยู่ใต้ดินสินะ
ๆพูดให้ดีๆหน่อยนะ
เฮ้อ
ท่านอย่าตีกัน เชิญท่านวาเดนไปนั่งก่อนไหมล่ะ
อืมไม่เป็นไรนะ
เจ้าไม่นั่งแทนเก้าอี้เจ้าเมืองทะเลทรายหน่อยเหรอ
อืม
คุ้มค่ากับการที่เจ้าเมืองเขาเสียไปดีนะ
อืมเจ้าเมืองจีนนะจ๊ะ
เอ้อเจ้าเมืองจีนโทษที
อืม
ข้าพูดถึงตัวเองนะเนี่ย
ใช่นะ
โอ้
ก็ สี่หรือ สี่หรือสาม
สาม
สาม
อืม แล้วใครรู้ เจ้าเมืองวาเดน
อะไร
อืม
เจ้าไม่ได้ฟังประชุมเมื่อกี้นี้เหรอ เกี่ยวกับปีศาจไง เจ้าคิดว่าไงบ้าง
นั่น
อืม ข้าไม่รู้สิ ข้ายังไม่เคยเห็น
อ๋อ
หรือเคยเห็นแล้วนี่สิข้าจำไม่ได้แล้วแฮะ
หืม
ก็แก่ จนจำอะไรไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย
ก็
แรงจังเลยนะ
ข้าก็แค่อายุเยอะเฉย
ท่านก็อย่าว่าเลย
หมอข้าขอยาดื่มหน่อย
ถ้าพอเข้าใจ
ยังไงทุกท่านก็เป็นในฐานะผู้ปกครองเหมือนกัน ก็เท่าๆกันนั่นแหละ โอ้ แล้วพวกท่านจะพูดอะไรต่อ ปีศาจมังกร การล่มสลายหรืออะไรล่ะ
คือ
อืม
อนุญาตเจ้าเมืองทุกคนนะครับ
หืม
คือผมเนี่ย บางท่านอาจจะรู้จักหรือว่าบางท่านอาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผมได้ไปเจอกับราชามังกรมา
แล้วเจ้าเป็นใคร
ซึ่งพระองค์เนี่ย มีสิ่งที่จะมาบอกกับ พวกท่านเจ้าเมืองทุกคนแล้วก็ ทุกๆสิ่งมีชีวิตทุกๆคน ที่อยู่ณโลกแห่งนี้ด้วย
พูดมาสิ
ขอกล่าวก่อนเลยว่าเมืองของมังกรนั้นหรือที่เรารู้จักกันว่า อาณาจักรของดีเอ็น ได้ปล่อยสารพิษบางอย่าง ออกมา เป็นสารพิษเยือกแข็งที่สามารถทำลายสิ่งมีชีวิตได้ในระดับเซลล์ ท่านราชามังกรเกรงว่า เมื่อมันถึงเวลาหนึ่ง สารพิษนี้จะลามปามออกมายังมิติ และจะมาทำลายโลกนี้ พระองค์ท่านก็เลย เสียสละตัวเอง ใช้พลังน้ำแข็ง ปิดผนึกมิติของมังกรเอาไว้เพื่อให้สารพิษนั้น ไม่หลุดรอดออกมาในโลกของที่พวกเราอยู่นี้ แต่พระองค์ขอไว้เพียงอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะแลกกับ การไม่ต้อง ให้ทุกคนในโลกนี้เนี่ย สูดสารพิษนั้นเข้าไปก็คือ การยอมรับ การมีตัวตนอยู่ของมังกร ปฏิบัติกับพวกเขา เหมือนดั่งญาติคนหนึ่ง ไม่แบ่งแยก
ฮะ
แล้วก็ไม่ ตามล่าพวกเขา ยกเลิกสนธิสัญญาที่ว่าจะตามล่ามังกรทิ้งซะ
นี่เจ้าบ้าเหรอ
อ๋อ
ข้าเพิ่งจะล่ามังกรไปเอง ทำไมข้าจะต้องผูกสัญญากับพวกเจ้าด้วย
ผมก็ไม่รู้ครับ ลองถามเจ้าเมืองคนอื่นดูก็ได้ ผมว่าแนวคิดนี้เนี่ย มันน่าจะดีนะ ถ้าเราได้พลังของมังกรมาต่อกรกับ ปีศาจอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับครั้งอดีต
เรื่องนี้ข้าเห็นด้วยนะ กับการที่ ไม่ตามล่ามังกร แล้วก็ พวกสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์หายไปจากบนโลกนี้แล้วน่ะ ข้าว่าพลังของพวกเขาอาจจะ ในการ ยับยั้งพวกปีศาจที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ได้
เจ้ารู้ไหม
ผมเข้าใจนะ
ในอดีต
เจ้าเมืองทะเล ผมให้ท่านพูดก่อนก็ได้เนี่ยนะ
นะมังกรตายไปเป็นเบือเลยนะ ช่วยอะไรก็ไม่ได้
เอ้ย
ท่านก็รู้ว่ามังกรตายไปเยอะแล้วท่านยังจะล่ามังกรอยู่อีกเหรอครับ
มังกรมันเป็นสิ่งหายากยังไงล่ะ ใครๆก็อยากได้ไม่ใช่เหรอ แถมในสงครามมังกรตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำให้สงครามจบอีก
อืม
วันนี้ช่างมีระบบความคิด แปลกจากคนทั่วไปจังเลยนะ ว่าไงล่ะครับท่านเจ้าเมืองเอสกิโมแล้วก็ท่านตัวแทน
เอ้ย ข้าขอพูดในฐานะสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งแล้วกัน ยังไงมังกรก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน ข้าก็เห็นด้วยนั่นแหละ เห็นด้วย เขาช่วยเราด้วยซ้ำไม่ให้สารพิษนั้นออกจากโลกของเขา เราแค่ให้เขามาอยู่ร่วมกับเรา มันลำบากเลย
ข้าแค่ไม่อยากสูดลมหายใจเดียวกับไอ้พวกที่มัน
สำหรับข้า
ทำให้สงครามไปต่อ โดยหนักขึ้นน่ะ แต่ถ้าพวกท่านพูดอย่างนี้ ก็ แล้วแต่ละกัน
มันคือการตัดสินใจของท่านกับเมืองของท่านไม่ใช่เหรอ การตัดสินใจของท่านขึ้นอยู่กับเมืองท่านนะ
ข้าชอบเสียงเสี่ยงมากอะ
ว่าจะเอายังไงต่อ
ข้าชอบเสียงส่วนมากมากกว่าน่ะ เพราะฉะนั้น การประชุมเมืองทุกคนถือว่ามีส่วนร่วมไม่ใช่เหรอ ยังไงถึงข้าไม่ได้ชอบอะไร แต่ถ้าพวกท่านไม่ติดใจอะไรข้าก็ยอมรับได้ นี่ ใช่ไหม
อืม ท่านว่างั้นก็ดี เป็นว่า เจ้าเมืองทุกท่านตกลงสินะครับ อืม ดีจัง
ถ้าตกลงนะ แต่ว่าไม่ใช่แค่มังกรที่จะ ไม่ตามล่า ก็เป็นพวกสัตว์ตำนานหายาก แฟรี่ ฟีนิกซ์ หรือตัวอื่นๆที่ไม่ค่อยโผล่มาให้พวกท่านเห็นนัก ข้าว่าถ้ายืมพลังจากอาวุธพวกนั้นได้จะมีประโยชน์กับเราในอนาคต
เรื่องนั้นข้ายังไม่ยอมรับหรอกนะ แต่ถ้าพวกท่านจะทำก็แล้วแต่ละกัน
อืม
ตอนนี้ท่านกำลังตามหาแร่มานาแฟรี่ชั้นสูงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ข้าตามหามาครบแล้วทำไมข้าต้องตามหาเพิ่มด้วยล่ะ
ตลอดเวลาที่ท่านหายไปเพื่อตามล่ามังกร ท่านก็ไปเก็บแร่มานาด้วยงั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยข้าไม่ได้อะไรเลยงั้นเหรอ
อืม ว่าท่านมีอะไรกันอีกหรือไม่ล่ะ เรื่องมังกรก็พูดแล้ว เรื่องการเดินทางของท่าน เจ้าเมืองทะเลทรายก็พูดแล้ว ยังไม่ละเอียด อืม แล้ว มีสารอะไรอีกหรือไม่ครับ
เราก็ต้องมีแนวทางการป้องกันปีศาจสิ นี่เจ้าคิดไม่ถึงจริงๆเหรอเนี่ย
อืม ข้าก็ไม่รู้ปีศาจมันมีอำนาจเช่นใดล่ะ แต่ฟังแล้วน่าจะน่ากลัวน่า
ปีศาจสามารถทำให้โลกเราล่มสลายได้ เจ้าคิดว่าแค่นี้น่ะน่ากลัวไหมล่ะ
โอ้โห งั้น ทำให้โลกล่มสลายได้ทั้งโลกก็ต้องร่วมใจช่วยกันใช่ไหม
แล้วเจ้าคิดว่าไงล่ะ เจ้าก็คิดตามที่เจ้าคิดสิ
แต่ถึงแม้ว่าท่านจะบอกว่า ทั้งทุกคนบนโลกจะต้องร่วมมือเชื่อใจกัน ยังจะมีมนุษย์ อีกส่วนหนึ่ง ที่ยังมีความเห็นว่า สัตว์อมนุษย์บางตัวเป็นอันตราย ต่อมนุษย์ และเป็นพิษภัยจึงไม่ยอมรับ การร่วมมือ
โอ้ย
หากว่า ยังมีพวกมนุษย์ที่ยัง ไม่ร่วมมือกันอย่างที่แท้จริงแล้วก็ ไม่เกลียดกันนะ
เมื่อก่อนข้าก็เป็นอย่างนี้ ถึงมีสงครามมาเราก็ชนะนี่
ท่านน่าจะคิดเผื่อไว้
อืม
แต่พวกปีศาจก็เคยแพ้มาแล้วรอบหนึ่ง ผมว่าพวกมันคงจะ คิดแผนอะไรใหม่ๆที่ทำให้ เราคิดไม่ถึงก็ได้
น่าเบื่อ
ขนาดปีศาจที่ท่านเจอ ท่านยังเกือบแพ้มาเลย
นี่เจ้าแซะข้าเหรอ ก่อนหน้านั้นข้าโดน มังกรที่เจ้าพูดถึงว่ามันปลอดภัย ลุมฆ่าตั้งสามตัวเลยนะ
ก็ท่านไปฆ่าเพื่อนเขาก่อนไม่ใช่แล้วไง
ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมันนี่นะ
แต่ถ้าหากว่ามีคน ทำร้ายหรือว่าฆ่าคนในเมืองของท่านท่านจะอยู่เฉยเหรอ
ปกติข้าเคยสงสารคนในเมืองด้วยเหรอ เจ้าสองคนนี้ก็รู้ดีว่าวันหนึ่งมันจะต้องตาย ไม่ใช่หรือไง
อืม ยอด ถ้าว่าพูดกันแบบนี้การเป็นไปก็คงลำบากนะ อืม มีอะไรต้องพูดอีกหรือไม่นะ ตอนนี้ก็มีแต่ จิกกัดกันเอง เอ้ย ข้าไม่ดูด้วยนะ
เอาเป็นว่า ขอให้เจ้าเมืองทุกท่านดูแลเมืองของตัวเองให้ดี ผมว่าปีศาจเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ระวังคนใกล้ตัวของพวกท่าน ไว้ให้ดีแล้วกัน
อืม
อย่างเมืองจีนก็โดนทำลายจากคนใกล้ตัวนั่นแหละ
เป็นแค่มังกรแท้
คุณสำหรับคำแนะนำ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม พวกท่านทั้งหลาย
ๆ ถ้าไม่มีอะไรข้าก็จะไปแล้วล่ะนะ
แล้ว ข้าว่าข้าจะกลับไปขายเบียร์ต่อ ไปแล้ว
ไป กลับ
ไปเถอะ